บ้าหรือเปล่าขายกาแฟแก้วละ200 กว่าบาท แต่ก็ยังมีคนเต็มใจจ่ายนะ ก็เพราะสินค้าเขาไม่เหมือนคนอื่นและกลายเป็น signature ไงคนเลยเต็มใจจ่าย วันนี้เลยอยากพาทุกคนไปขโมยสูตรกาแฟแก้วละ200 กว่าบาทกันว่า เพราะอะไรและทำไมคนถึงยอมเต็มใจจ่าย และร้านกาแฟที่ผมพูดถึงก็คือร้านที่ชื่อว่า The Coffee Academic ครับ ตอนนี้เขามีอยู่ในเมืองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Central World เกสร Village แล้วก็เวลาหลังสวน สิ่งที่ทำให้ร้านนี้สามารถขายได้ราคาสูงกว่าร้านอื่นๆ คือเมนู signature ของเขาครับ ซึ่งแน่นอนเมนู signature เขาไม่ใช่การเลือกเมล็ดกาแฟพิเศษเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญคือเขาเอากาแฟไปใส่ในแก้วไวน์ทุกคน แล้วก็ทำออกมาเป็น layer แบบไม่ผสมกันด้วย ข้างใต้สุดเนี่ยเป็นน้ำตาลที่ได้จากต้นอากาเว่คล้ายๆว่านหางจระเข้นี่แหละ แล้วก็ on top ด้วยนมสดข้างบนก็เป็นช็อตกาแฟ แล้ว layer สุดท้ายมีโฟมนม แต่ยังไม่จบเขามีการ burn ด้วยเครื่องเทศเฉพาะตัวของร้านด้วย มิติของกาแฟเขาเลยลึกมากขึ้น มันเลยทำให้หลายคนที่มาร้านนี้ต้องมาทานเมนู signature แล้วก็เลยทำให้เขาขายได้ราคา 200 กว่าบาท ฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับแพงหรือถูก มันเกี่ยวกับว่าลูกค้าเต็มใจจ่ายหรือเปล่าต่างหาก เห็นไหม ถ้าเรารู้จักสร้างเมนู signature ก็มีโอกาสที่เราสามารถสร้างยอดขายที่มากกว่าปกติได้ แต่การที่เราจะขายของแบบนี้ได้ กลุ่มลูกค้าต้องใช่ทำเลต้องใช่ และสินค้าต้องใช่ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเมนูแบบนี้ไปขายที่ไหนก็ได้นะ ฉะนั้นวันนี้ Copy Develop นะครับ อย่า Copy Paste เด็ดขาด